วันนี้ผมนะฮะ,ะนายสมเกียรติโรจนนาวรก,กมลน,นะครับทนายความสกลนครน,นะครับแล้วก็ในฐานะเป็นพลเมืองอคนเมืองสกลนครน,นะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่เทศบาลตำบลกุฎเรือคำนะครับมายืน่นหนังสือนะครับเกี่ยวกับเรื่องขอให้ตรวจสอบนะการก่อสร้างปฏิมาก,กรรมรูปปุนปั้นพญานาคและก็ฐานลากในพื้นที่ของกุฎเลือคํนะนะนะปรากฏว่าวันนี้ก็ได้พบท่านนายกท่านประหลัดและก็ท่านผอ,อ ได้รับคำชี้แจงเบื้องต้นนะครับนะหลายประการซึ่งทำให้ผมได้เข้าใจบริบทหรือที่มาที่ไปของการขออนุญาตแล้วนะครับวันนี้ทางเทศบาลได้ลงเลีกรับไว้และบอกว่าจะมีการตอบเปน็นหนังสือให้ผมภายใน15วันนะครับตามระเบียบราชการนะฮะนะครับแต่เท่าที่ได้สอบถามนะครับาจากการเอาใบอนุญาตปลูกสร้างสำเนาให้ดูนะครับได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัดแล้วนะครับว่า,ารายการที่1 ในเรื่องของการก่อสร้างปฏิมากรรมพญานาคเนี่ยไม่ได้มีการขออนุญาตนะครับไม่ได้มีการขออนุญาตและไม่มีการส่งแบบแปลนไม่มีวิศวกรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เหตุเช่นไหนจึงปรากฏมีรายการขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะครับรวมทั้งการขออนุญาตในรายการที่2เรื่องของฐานลากมีการอ้างว่าส่งแบบแปลนมีวิศวกรรับรองแล้วแต่ไม่มีรายการคำนวณการรับน้ำหนัก นะครับว่าจะสามารถรับน้ําหนักได้เท่าไหร่ผมจึงตั้งข้อสังเกตนะครับได้บอกกับทางท่านนายกไปแล้วว่าแล้วอย่างนี้จะรู้ได้ยังไงว่าฐานรากตัวนี้รับน้ําหนักองค์พญานาคได้หรือปูนปั้นตัวนั้นได้ทางเทศบาลขอเวลา15วันในการตอบนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนมีความสงสัยอย่างมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหตุหนัยใบอนุญาตออกวันเดียวนะครับยื่นวันที่26แต่วันนี้วันที่27ออกแล้วและไม่มีไม่ปรากฏมีผู้ควบคุมงานอยู่ในรายการ การขออนุญาตด้วยนะครับเป็นเรื่องที่เราสนใจนะครับพี่น้องประชาชนสนใจนะครับแล้วก็ผมเห็นว่าเรื่องนี้ที่ยื่นตรงนี้เป็นการยื่นร้องขอตรวจสอบนะฮะเพื่อประโยชน์สาธรารณะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมถ้าหากการก่อสร้างไม่ชอบด้วยกฎหมายทางเทศบาลก็จะต้องมีมาตรการหรือวิธีการในการระงับยับยั้งนะครับหรือยกเลิกแต่ถ้าหากการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมาย ก็ควรจะอนุญาตต่อไปนะครับแต่ในวันนี้ในเบื้องต้นเชื่อว่าในความคิดเห็นของผมเชื่อว่าน่าจะมีความไม่ถูกต้องในการอานุญาตในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเรามารอตามกันดูว่าอีก15วันนี้ทางเทศบาลจะตอบผมยังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าในเรื่องวันนี้จะมีมาตรการระงับยับยั้งก่อนนะครับเพื่อไม่เพื่อไม่ให้การก่อรสร้างมันล่วงเลยออกไปมากกว่านี้นะครับ นะฮะอยากให้พี่น้องประชาชนรองมาตามการแถลงผมอีกทีนะครับวันนี้มันเกิดเหตุเรื่องของการก่อสร้างเนาะปลูกสร้างตรงนี้ท่านคงคงจะรู้แล้วล่ะไม่ใช่ท่านประภาวดีป่ะครับอ่าพอดีเลยอยู่นี่เลยผมเป็นคนที่โทรมาครับนะฮะ,ะมีการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับทางสื่อไปในทางโซเชียลกับหลายคนว่าคือใบี้ยปลูกสร้างที่ทางอบจอไอ้เป็นทางเทศบาลออกให้เขาเนี่ย เมื่อกี้ผมถามวันนั้นผมถามคุณปภาาวดีถามท่านนายกท่านยืนยันว่าไม่ได้มีการขอตัวพญานาคเพราะท่านพออ้อางว่าหรือกฎหมายอ้างว่าพญานาคไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างนะครับแม้จะมีขนาด5ตันส0ตันมีเหล็กเส้นมีน้ำหนักมากไม่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างจึงไม่ได้มีการะจะเป็นต้องขอญาตในส่วนตัวพญานาคใครจะมาตั้งก็ตั้งได้ถูกต้องไหมครับท่านยืนยันอย่างนี้ไหม ตัวที่ยังยัง่ยังนะถ้าไม่เอขัดแย้งกับท่านนายก็นะเมื่อกี้ท่านนายกพูดอาจจะคาดเคลื่อนนะเพราะที่สองนายช่างเป็นคนไปข้อที่สองตัวพญานาคเป็นปฏิมากรรมเอกลักษณ์มันต้องขอใบอนุญาตมาจากขนาดใหญ่เนี่ยต้องขออนุญาตจากกรมสินเขาไม่มีเอกสารจากกรมสินมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านออกไปได้ยังไงใบอนุญาตตัวนี้ข้อที่สามผมพูดให้จบก่อนแล้วท่านตอบทีเดียวข้อที่สาม กรณีนี้ไม่มีผู้ควบคุมงานนะครับผมสงสัยประชาชนสงสัยนะข้อที่4เ่ไม่มีวิสุกุในนี้ไม่มีผู้ควบคุมงานครับข้อที่สใบอนุญาตเนี่ยผมเห็นเพจหลุดของทางสํานักง,งานเทศบาลหลุดออกไปว่ายื่นขอ26แล้ว27ออกเลยวันเดียวออกเลยเขาสงสัยนะครับว่าทําไมออกเร็วขนาดนั้นข้อที่ห้ามีข่าวลือข่าวอะไรเสียงลือเสียงร่างเกี่ยวกับสี่หมื่นนะครับมีการจ่ายสี่0มื่นอะไรผมไม่ทราบเดี๋ยวเราไปแก้ให้นะครับ อข้อที่หข้อที่หนะครับ,บมเมื่อไปเป็นการก่อสร้าง7จดสิบสตารางเมตรจริงๆมันต้องมีการคลุมไอเรื่องของไอเจ็ดก่อสร้างไว้ไหมไหม,หมนะครับเพราะวันนี้มันไม่มีเท่าที่ปรากฏภาพคือทาสีกันอุตรุดหมดแล้วนะครับมีการเข้าไปยุ่งเหยิงโดยที่ไม่มีคนคุมงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยื่นทั้งหมดมาเป็นรูปภาพที่เขายกมาห้าตอนหชิ้น ท่านต้องออกไปตรวจนะครับตัวพญานาคเนี่ยครับการต่อ5ชิ้นเนี่ยใช้ช่าง,งชาวบ้านออกเล็กข้างในและพ่อปูนเหลื่อมครับท่านไปดูดีๆได้เลยครับเหลื่อมอย่างนี้เลยครับไม่ได้ต่อสนิทเหลื่อมทุกข้อเกือบทุกข้อต่อเลยและมีการเพิ่มขนาดจากเดิมที่มาจากกก44เมตรเป็น49เมตรเขาบอกในโซเชียลเลยนะสูงจาก8เป็น9เพราะฉะนั้น กรณีที่บ้านกกอกอยู่เทศบาลตำบลตรงนั้นไม่แน่ใจว่าอะไรกกตูมหรืออะไรอย่างเนี้ยมันอยู่นอกเขตพรบควบคุมอาคารจึงไม่มีการขอนะครับผมเป็นทนายเขาเองในคดีนั้นผมเป็นคนพาเขาล,ลอดคุกม,มาเองก็คือรอลงอาญาผมรู้ดีผมรู้เอกสารดีเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่มีแบบแปลนกับเกี่ยวกับพยานาะวิศวกรไม่มีไม่มีใบรายการคำนวณน้าํา,านหนักนะครับ แล้วท่านเอาตรงไหนคำนวณออกไปในการอนุญาตให้สร้างฐานหรือเป็นการแจ้งของเขาเองว่าจะรับรับหนักกี่ตันคือตัวนี้เามีมันมีเอกสานรากนะครับที่ที่เขาอเขาขอไว้กี่ตันครับอันนี้เขาไม่ได้บอกครับไม่แต่บอกเอได้ได้แบบแปลนว่าไอ้เมตรคูณเปดเมตรสี่คูณอ่ารับรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ไม่มีรายการคำนวณส่งหรอครับคือคือรายการตอนที่ผมผมมันคิดว่ามันจะอยูนใเตเบร์หรือเปล่าไอ้ตัวไอ้ท่านเอาขึ้นมาดูได้ไหมครับให้คุณ เอาขึ้นมาดูหน่อยไดครับขาดูหน่อยนะครับไม่แน่่าอาจจะขอญยกคัดไปผมขอใช้อำนาจตามพรบข้อมูลข่าวสารยื่นคำร้องคัดไปเลยวันนี้เรื่องต้องแบบนะครับก็ค่อว่าไอ้ในรายการในคำนวณเหล็กพวกเหล็กอะไรต่างๆมันมันเป็นการคำนวณหรือเปล่าเอาต้องมีสิคือวันนี้ท่านจะอนุญาตก็สร้างฐานท่านต้องคำนวณว่าตัวที่จะมาตั้งฐานหนักกี่ตันแล้วท่านไม่มีตรงนี้แล้วท่านอนุญาตไปได้ยังไงอะ แล้วตรงนี้ผมก็สงสัยหลายอย่างท่านลองไปอ่านดูอันนี้เป็นคำถามที่ผมประชาชนฝากมาถามคือเอซผมด้วยก็ยังนี้ก็ได้เราขอเวลาตรวจสอบอ่านั่นแหละครับเ้วเสร็จแล้วตออหนังสือเขาภายหลังอ่านั่นแหละนั่นแหละให้ท่านท่านนายทิ้งเบอร์ไว้อ่าได้ครับได้ซือเสร็จวันไหนแล้วเราค่อย วันนี้วันนี้ที่ผู้สื่อข่าผู้ถูกคือยังไงท่านก็ตอบผมวันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะท่านต้องไปดูเรื่องก่อนผมจะยื่นเรื่องไว้ท่านตามบำไปผมสิบห้าวันผมมาตามหนังสือท่านตอบมาหลักการกฎหมายกาแลวกันนะครับนะแค่นั้นเองแล้วตอบลังก็ได้นะทีนี้วันนี้ผมมีการบันทึกข่าวไปหมดแล้วว่าท่านให้ข้อมูลบางอย่างไว้นะครับต้องไม่คาดเคลื่อนจากที่ท่านให้ข้อมูลนะ พยานาคไม่มีการขอแบบ,แบ,บไม่มียื่นแบบแปลนไม่มีรายการคำนวณน,นะสองฐานลากมีการยื่นแบบจริงมีวิศวกรยิงแต่ไม่ได้แจ้งยอดว่าน้ําหนักเท่าไหร่รับนะมีแต่มีแต่แระบุเรื่องโครงเหล็กไว้นะตัะนนะ,ะต้องบอว่าตอไกันด้วยนะยังไม่ตอบว่าสามเมื่อไม่มีการขอเกี่ยวกับตัวปฏิมาการรมพยานาคแต่รายการที่หนึ่งที่มันออกในใบยืมเินเนี่ยออกมาได้ไงท่านไปตอบท่านไปตอบนะครับไม่มีพวกพวกงานไงท่านไปตอบ นะครับแล้วก็ทำไมออกเร็วอ้ยท่านอย่าพูดคำนี้ไม่ได้ไม่ทราบไม่ได้ท่านท่านอายกเป็นคนเซ็นชื่อานบอกไม่ทราบได้ไงมีสมภารเข้ามาด้วยวันนั้นอ่ะอ้าวผมก็ไม่ทราบนะทีนี้ท่านบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบไ่้ไงเหรอคือไม่ไม่ครับคือไม่ถึงท่านสัพชะละใช่ไหมครับมันอยางนะครับท่านวพชะระตอนนั้นเซ็นได้เห็นเอกสารไหมก็เห็น เพราะนายช่างไปสำรวจอยู่แล้วล่ะคือถ้าเป็นต้นน้ำพวกนี้คือปลายน้ำไงพอเนเอกสารมันาก็ตามมาไงนะครับแค่ตอนตอนที่ไปเนะี่ยช่างไปดูแล้วเราบด้ข้อควา้ไปดูพื้นที่ผมขออนุญาตงี้ไปดูพื้นที่ดูสิ่งที่ผมพูดพูดทั้งหมดนละฝ <c oughs> ากท่านดูว่าวันนี้พอจะใช้อำนาจเจ้าพนักงานท้องถิ่นในการาระงับก่อนได้ไหมเพราะถ้าปล่อยให้เลยเถิดอต่อไปมันจะแก้ยาก มันจะเสียค่าใช้จ่ายไปฟรีๆในการทาสีเกิดทาสีเสร็จแล้วต้องรื้อหรือต้องดำเนินคดีตามบรบอเนี่ยจะทํากันยังไงท่านรบกวนจริงๆครับก็เคยเรื่องนี้เนี่ยขอให้ทางเจ้าหน้าที่ปรึกสากันก่อนได้ได้ครับเรื่องใหม่ได้มันเป็นเรื่องท่านอวยชัยใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่เทศบาลคุณธรรมไม่เคยพบไม่เคยพบมาก่อนไม่เคยก็เลยต้องขอขอไม่ไม่เคยมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ยี่มาอยู่เลย คือผมฝากนะผมฝากอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าคนวานอนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่แล้วคือองค์พญาวานอนพูดง่ายๆว่าทา,ทางทางเทศบาลเราคิดว่าเหมือนกับกอ่อสร้างตึกธรรมดามาขออนุญาตถ้าเราจะล้างไว้เขาเสียโอกาสที่จะสร้างตัวให้ในายช่างไปดูคือผมไม่ได้มาห้ามสร้างนะท่านอย่าเข้าใจผิดนะท่านท่านเข้าใจสร้างได้จเจ้าร้อยเมตรสิบเมตรห้าสิบเมตรเรื่องของคุณแต่ต้องให้ถูกกฎหมาย ในเมื่อวันนี้ผมปรึกษาวิศวกรรมที่กรุงเทพแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องขอแตท่านแต่ท่านบอกว่าไม่มีเอกสารการยืน่นท่านพอต้องรอบคอบท่านช่วยท่านดูด้าท่านนี้จะรอบคอบกว่ารอบคอบในการตอบผมมาเพื่อสอบถามถึงความสงสัยผิดถูกถ้ามันถูกตกเรื่อของผมไปได้เลยแต่ถ้าผมเห็นว่าไม่ถูกผมร้องต่อผมฟ้องต่อ แต่ถ้าถูกท่านอนุญาตไปได้เลยเอาตามแบบนี้เลยนะครับแล้วท่านจะต้องอาจจะต้องลำบากหน่อยเพราะท่านเป็นคนเซ็นชื่อต้องระวังหน่อยหนึ่งเวลาอะไรส่งไให้ลูกน้องส่งอะไรเซ็นต้องระวังหน่อยนึงโดยว่าท่านบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะส่งมาผมเซ็นอ่ะปวาบสุดจริตเป็นไปได้กน้ลใหหัทาา อาจารที่ไปลงรับนั่งสื่อไว้ถ้าลงเลยถ้าลงเลยผมมีละสำนักาผมทำมาแล้วครับปั๊มรับผมเลยได้ทั้งสองเราจะได้หารือในช่วงเปล่าตรนี้มันก็เป็นวันหยุดใช่ใช่ใช่เป็นไปได้ไหมครับขอจะระงับเหตุไว้ก่อนได้ไหมครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทาก็ก็ต้องหาที่ผ่านพิธีกรที่เกี่ยวกษบเอาไปให้กองช่างเหรออำนาจให้กองช่างเหรอ ก็ใช่อยู่ครับแต่ว่าไอ้อำนาจข้อกฎหมายดีดีข้อกฎหมายด้วยนะครับอ่าไม่เป็นไรครับเทีดเทแบบนี้เราก็ไม่เคยว่าแต่เรื่องวุ่นวายขนาดนี้นะครับมิเตโกสร้างบ้านธรรมดาสร้างแบบสามชั้นก็มาขอเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กไม่เคิดทูนแตเรื่องแบบม่ใช่เรื่องเ็กนะครับโดยเฉพาะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่มาขออาจถูกต้องดังระดับประเทศแล้วมันมันคนที่มาขอเป็นจำเลยนะครับย้ำก่อนนะครับข่าวเขาดังมาก กคมุม่เรื่องนะนะตรงนั้นเนี่ยเขายังมีปัญหาไม่จบเพราะว่ากลางเดือนนี้ทางป่าไม้จะลงอีกเรื่องซื้อขายที่ดินป่าสงวนเรียบร้อยครับตรงนั้นผมว่าเรียบร้อยเพราะนั้นตรงนั้นก็ไปว่าของป่าไม้เข้าไปเอาอย่างที่ว่าแล้วกันท่านนายกขอ,ขอเวลาท่านท่านทานายก่อน ปกติรับราชการเอกสาร15วันใช่ไหมครับโอเคะผมจะมาตาม15วันเราก็ให้ทําถูกระเบียบมาละเพราะว่าเราก็ให้มันถูกระบบข้อกฎหมายเราไม่ได้มาผิดกันอยู่ในสังคมไทยคนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกันต้นไทย้กันครับกันครับคนไทยรักกันแน่นอนครับแต่ถ้ารักกันแล้วอยู่ดีล้มทับคนตายมีบุญบาติเจ็บสาหัส หรือเร้างไปสร้างมาแล้วกลายเป็นปัญหาตรวจสอผมถ้าท่านจะตรวจสอบผมเอาในช่างกลางมานะครับผมยอมยอมจ่ายค่าเสียหายไอ้ค่าใช้จ่ายเดินทางผมจะขอเอาในช่างมาจากส่วนกลางไปตรวจพร้อมท่านเลยว่าโครงเหล็กข้างในอะไรยังไงแล้วก็เอาอย่างนั้นเลยเพราะว่าผู้ใหญ่ของผมผู้หลักผู้ใหญ่บอกเต็มที่ก็คือมีค่าใช้ใจ,จ่ายกับวิศวกรส่วนกลางมาผมเอามา นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นงานโครงสร้างของเทศบาลเราควบคุมดูแลเนาะนายช่างเลยครับแต่คุณไม่ได้อนุญาตในเรื่องตัวปูนปั้นมาตั้งตอนไหนไม่รู้ครรัับบคคุณต้องดําเนินคดีเรื่องคนก่อสร้างกอนเหล็กเนเล็กเล็กเหล็กใหญ่ไม่รู้แล้วเพราะว่านายช่างเราไม่ได้ไปควบคุมเพราะตอาแล้วใครเป็นคุมใครคุมมาคนคุมงานเขานาะ ไม่ใช่ของเทศบาลนะครับผมเป็นส่วนตัวของเขามาโอซานใชแล้วผมไม่เห็นทุกคนนะอ่ะไม่เป็นไรจะมีอยู่แต่แต่ทีนี้ประเด็นที่ผมจี้ก็คือผมจี้นะผมใช้คำว่าจี้เลยนะว่าแสดงว่าเราไม่ได้อนุญาตไอ้ตัวบนที่มาตั้งถูกต้องไหมครับครับยังครับเขาทําโดยพาราการใช่ไหมครับอ่ะตัวนี้ครับก็ก็ใช่เลยอ้าถ้าเป็นหลักฐานท่านผู้สื่อข่าวได้ยินนะฮะคือมีการนาปูนปั้นพญานาคไปตั้งโดยพาราการโดยที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบออกคือคุณยังไม่ได้ตรวจออกถูกต้องไหมครับอ คือยังไม่ตรวจว่าแข็งแรงจริงไหมอะไรไหมคืออนุญาตสร้างเฉยๆแต่ยังไม่ได้ตรวจความแข็งแรงยังไม่มีการยื่นใบออกในการมาตรวจกันมีในช่างเซ็นรับรองใช่ไหมครับโอเคครับนั่นแหละครับผมก็การแค่ตรงนี้ความจริงคือขอบคุณที่ท,ท่านพูดความจริง ถ้าคุณท่านจะพยายามจะปิดไปปิดมาผมว่ามันจะบานไปไม่ม,ไมีปิดหรอกครับ <นะ S 2> ผมก็งงงงเราก็ใจซื็อบริหารบ้านเมืองบริสุทธิ์ยธุธรรมไม่คิดว่าเรื่องวุ่นวายขนาดนี้จะมาเช่นนี้เราคือ<า>แม้แต,มแต่การมีนางรำผมเองก็ไม่เห็นด้วยในการที่จะเอาเด็กนักเรียนอะไรผมไม่เห็นด้วยกับใครบางคนผม<จ>ผมยังผมยึงเดินทางไปหาพอเขตท่านพอเขตบอกผมว่าทนายไม่ต้อง ไม่มีนโยบายจากผมผมไม่สนับสนุนสั่งการไปโรงเรียนทั้งหมดผมก็ไม่เคยเข้าไปไม่ให้ยุ่งคนเลยแต่ถ้าพ่อแม่เด็กจะจูงเด็กไปวันหยุดไปตามสบายครับไปเรื่องอิสระส่วนตัวแต่ถ้าจะไปในนามโรงเรียนไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับมีแถวเห็นจะประดงเขาจ้างโอเคงั้นเดี๋ยวจ้างผมขอญาตรอเอกสารแล้วเดี๋ยวยื่นอะทุกท่านครับท่านตอบประมาณนี้นะครับขอญาตอ่ะบันทึกมีโอพอแล้วอ่าของเรา